เอาแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องครับ รัตน์ ปราสาทศิลป์ครับผม มื้อนี้สิพามาเก็บหน่อไม้ครับ สิพามาเก็บหน่อไม้ หน่อไม้โจดนะครับ เป็นหน่อไม้โจด เป็นป่านะครับ นี่ก็คือป่าหาเห็ดนะครับ ป่าหาเห็ด เขาเจ้ามาหาเห็ดอยู่นี่แหละครับ แต่ว่ามื้อนี้สิมาเก็บหน่อไม้นะครับผม ไป นี่นะครับ เป็นหน่อไม้โจดนะครับ เป็นหน่อโจด นี่แล้วเขาสิไป มันสิพอมีบ่ อย่ามันแก่ไปแล้วนะ เป็นป่าหาเห็ดเขาเจ้านะครับ แต่มื้อนี้มาเก็บหน่อไม้นี่ โอ้ย เห็นแล้ว นี่ครับ เนี่ย เป็นหน่อโจดนะครับ แซ่บนะครับ หน่อไม้ บ่คือหน่อไม้บ้านเฮาเด้ อันนี้มันหน่อน้อยๆ ครับ มันกรอบ อย่าแต่มันเหี่ยวเบิด อย่าแต่มันแก่เบิดแหล้ว <coughs> ยาวๆ สิเก็บได้นะเนี่ย เนี่ย ยาวๆ สิ เฮาก็หัก หัก มันอ่อนนะครับ มันอ่อน มันอ่อน มันกรอบเลย เฮาก็หักส่ำที่มันหักได้ คันมันแก่เฮาก็หักบ่ได้นะครับ คันมันหักยอดมันได้ก็แสดงว่ามันยังกินได้อยู่นะครับ เนี่ย แจ่วพริกกะปิเด้อพี่น้อง อันใดมันยาวคักอีหลีเฮาก็บ่หักนะ เนี่ย คันจั่งซี้ ยาวฮอดเพีย ก็พิจารณา เพราะว่าบางทีมันก็น้อยๆ ก็เอาไว้ให้มันออกแม่แพร่ลูก ตกใจแบบ เนี่ยจั่งซี้ ออกยังไง แล้วก็ปล่อยมัน บ่ อันนี้มันออกแม่แพร่ลูกไป <coughs> เนี่ย อันนี้ก็พอได้ เนี่ย นี่พอได้นะครับ เนี่ย กรอบๆ เลย หักดังเปาะเลย นี่หน่อหนึ่งครับ ใกล้ๆ กันเลยนี่ ฟังเสียงเลยเนี่ย เนี่ย แบบกรอบๆ เลยเนี่ย หน่อโจด มื้อนี้พามาเก็บหน่อโจดครับ หน่อไม้ หน่อไม้โจด เขาเจ้าว่า แถวนี้เขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้โจด เนี่ย โอ้ คือฝนสิตกกันเนาะมื้อนี้ อยู่อุบลนะครับ อยู่อำเภอสิรินธรนะครับ <coughs> เนี่ย อุ้ย อันนี้กรอบคักเลยเนี่ย หนึ่งคือต้มออกมาแล้ว ต้มหน่อยเดียวนะครับ มันบ่ขมอะ มันบ่ขมแล้วมันก็กรอบไปเลยอะ โอ้ หลายหลายครับ ต้นนี้เหมือนกับมันสิเหี่ยวไปแล้วนี่ ฝนบ่ตกมันก็เลยสิเหี่ยวไปเลย บางต้นก็กรอบแบบ เวลาหักนี่ดังกรอบไปเลยครับ ไป โอ้ย ฮกหลาย ฮกหลาย เฮาก็บ่ต้องเข้าไปนะครับ เพราะว่านอกๆ มันก็มีนะครับ บ่จำเป็นต้อง นอกๆ มันก็พอได้กินอยู่ โอ้ย กล้วยไม้ ไปแวะเวียนมานี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ เด็ดสุดเลย ยามเห็ดก็หลายครับ อันนี้เห็ดมันเริ่มซาๆ แล้วครับ มันเริ่มซาๆ เฮาก็หาหน่อไม้นะครับ เนี่ย เห็นจ้ะ โอ้ย งามเลย งามเลยนี่ งามเลยนี่ แบบงาม ไปต่อเฮา <coughs> เนี่ย กรอบๆ เลยครับ เป็นวิถีชีวิตแถวนี้นะครับ เขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้อยู่แล้ว เรียบง่ายนะครับ เรียบง่าย หาอยู่หากินตามป่าตามเขานะครับ ดีเลยมื้อนี้บ่ฮ้อนนะครับ แบบมันบด บ่มีแดด ฝนมันสิตก อีกอย่างหนึ่งแถวนี้มันง่ายนะครับ เพราะว่าเราบ่ต้องเข้าไปลึกนะครับ เราจอดรถอยู่ด้านนอกข้างทางเลย ข้างทางใหญ่เลย แล้วก็ลงหาได้เลย นี่จะเอา กรอบเพื่อนเนี่ย เบิ่งพี่น้อง แบบกรอบเลยเด้อตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2นะครับ บ่าย 2บ่าย 3แดดอ่อนๆครับผม แต่เห็ดนี่เขาสิเงียบไปแล้วล่ะ เพราะว่าคันหาเห็ดนี่เขาเจ้าหาแต่เช้านะครับ อันนี้มาเก็บหน่อไม้ ก็ยังมีอยู่เด้อเห็ด มันบ่พอสิได้แกง แต่ผมว่าคันหาอีหลีเนี่ย มันได้แกงญ้อนอยู่เด้ เนี่ย อู้ย อุ้ย ไข่เห็ดละโงกครับ เนี่ย ไอ้ยะ เนี่ย บอกแล้ว นี่ครับ โอ้ย นี่ก็มีเลย เนี่ย นี่ครับ เนี่ย ไข่เห็ดละโงกนี่ อันนี้จะเห็ดหยังบ่ บ่รู้จัก นี่ ว้าย นี่ครับ ไข่เห็ดละโงก คันหาอีหลีนี่ได้อยู่เด้นี่ เนี่ย โอ้ ยังเป็นไข่นะครับ บ่ทันแตกออกนะครับ โอ้ โอเค โอเค แสดงว่าแถวนี้ก็โอเคอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราวนกลับนะครับ เดี๋ยวเราวนกลับ เราได้พอกินแล้วล่ะครับ ได้พอกินแล้วล่ะ ได้พอกินแล้วครับ เอาไปกินกับน้ำพริกนะครับ ไปกินกับน้ำพริก นี่ เดี๋ยวเราก็วนออกนะฮะ เดี๋ยวเราวนกลับนะครับ <coughs> พอสมควร เดี๋ยวเราวนไปรถ เอาเลย ว้าว นี่ผมว่าแล้ว คันหาน่ะมันพอได้นะครับ เนี่ย เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก โอ้ย งามงามงาม มีหมู่อีกเนาะ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ เนี่ย ผมว่าแล้ว แต่มันหามันพอได้นะครับ แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้ตั้งใจมาหานะครับ เฮามาหาหน่อไม้นะครับ เอา เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่มัน หาแล้วเฮาก็สิวนกลับไปเลยนะครับ แม่นบ่แม่นอีกสอง เนี่ยนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับผม เดี๋ยวเก็บไป น่าสิพ้นผ่านสายตาเขามาได้จังใดนะ ดอกนี้ ดอกเดียวโคโล เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เหลืองห้วยๆ เลย โอ้ เอา นี่ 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 เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ บ่แม่น บ่แม่น ว่าแต่แม่น โอ้ย ได้ดอกเดียว ไปเดี๋ยวเราวนกลับครับผม โอ้ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาหานะครับมาหา หน่อไม้โจดนะครับ เอ้าเห็ดอีกแล้วน้อย โอ้กินไปไหนเห็ดเบื่อ นี่นะครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอาเดี๋ยวเราวนกลับแล้วพี่น้อง เอา โมเมน โอ้ ไปครับเดี๋ยวเราวนกลับแล้ว โอเค หน่อไม้ก็ ถือว่าได้ พอกินแล้วครับ เราไม่ได้หาไป ขายนะครับเรา หาไปกินเอาแต่พอกินนะครับ เอาอีหยังวะเนาะ แม่นอยู่บ่วะ บ่แม่น เห็นเหลืองๆว่าแต่แม่น เห็ด เห็ดกับแป้ง โอ้ สุดยอดสุดยอด หลงเหลือ ไป วนกลับครับ เอาอีกแล้วโอ้นอนนี่กำลังงามไงเลย โอ้ยสิหักไปแล้ว โอ้ โอ้ ฝนสิตกนะครับ ฟ้าฮ้องบึ้มบึ้มเลย ส่องมาพ้อฝูงเห็ดปวกนะครับ <laughs> โอ้ เห็ดหยังใหญ่ เอาถิ่ม มันเหลือที่เขาเจ้าถิ่ม แหม ออกมาทางนอกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้ สุดยอดครับ เห็ดละโงกนะครับ เนี่ย แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาหานะครับ น่าสิหลงเหลือจากชาวบ้านเพิ่นหาเห็ดนะครับ เนี่ย สุดยอดครับ ยังอุดมสมบูรณ์นะฮะ พื้นป่าอุบลราชธานีนะครับ เนี่ย อำเภอสิรินธร หรือว่าโขงเจียมบุทางเนี่ย มันคนละเครื่องนะครับ เนี่ย มื้อนี้มาหาหน่อไม้นะครับ บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ด หน่อไม้ก็พอกินแล้วครับ พอกินแล้ว พอกินแล้ว จิ้มน้ำพริกนะครับ เฮาบ่ได้หาไปขายนะครับ เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม นะฮะ โอเคเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้า สิไปหาหยัง รอติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม